ทานเย็นตาโฟกันค่ะ เจ๊ปานทำแบบง่ายๆนะคะ อันนี้หมูเอาไปต้มกับน้ำเป็นน้ำซุปไปในตัว ผักบุ้งไม่มีก็ใส่ตำลึงริมรั้วไปก่อน กับผักกาดขาวนะคะ แล้วก็ ต้มลูกชิ้นปลาลูกชิ้นหมูใส่หมดเลย เต้าหู้ก็ ที่ทำเองนะคะ ก็เอามาใส่ด้วย เห็ดหอม เครื่องแน่น <laughs> เครื่องแน่นมาก เห็ดหอมด้วย เดี๋ยวลูกชิ้นเยอะไปละ เห็ดหอมอย่างเดียว น้ำเย็นตาโฟ ผสมเองแบบง่ายๆ ใส่พริกป่นใส่ น้ำตาลน้ำปลาอยู่ในน้ำเย็นตาโฟแล้วค่ะ น้ำส้มสายชูอะไรเปรี้ยวละ กระเทียมเจียว คลุกเคล้าให้เข้าเนื้อกันเลย ชิมก่อน <laughs> รสชาติเป็นไง อร่อยเลยอ่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรแล้วค่ะ ทานคู่กับเห็ดเข็มทองที่ทอดเอาไว้นะคะ ฟินมากแล้วมื้อนี้ ขอตัวไปทานก่อนนะคะ